สี่ตอบสี่ตอบสี่มั่วเลยอ่ะมั่วชิบหายเอ๊ะ
ตอบสี่ มีคนตอบสี่มีคนตอบหนึ่ง
สอง
ตอบสอง
ตอบสี่ สี่ตอบหนึ่ง
ตอบสี่ ตอบสี่
ครับหนูตอบหนึ่งครูครับหนูตอบหนึ่งแล้วครับเปลี่ยนใจ
ตอบหนึ่งเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจจากข้อไหนนะ
ข้อข้อสี่อะครู
เปลี่ยนใจจากสี่ไปตอบหนึ่ง ก็จะมีหนึ่งเพิ่ม
ไอ้ทัศน์ก็เหมือนกันไอ้ทัศน์ก็เหมือนกันครู
จากสี่ไง
เขาอยู่หนึ่งอยู่แล้วเขาบอกครูแล้ว
อ่ะไปอยู่หนึ่ง บอกแล้วอ่ะยังเป็นเท่าเดิม
สี่
ก็มีทั้งหมดห้าคนสองสี่หกเจ็ดเหลืออีกสามคนเอา
ออกออกหนูข้อสามค่ะ
เออเหลืออีกสองคน ข้อสามกลับอะไร
ครูต้องดูวันเหมือนไอ้สัตว์
ครับ
นิกะหนึ่ง
มันขึ้นมันแทรกเลย
นี่นิกะนิกะนิกะไม่ได้
สามกับอะไร
ต่อ นิกะ สู้
เอาไม่สนใจแล้วพอนะเพราะนั้นข้อนี้
ครับ
ครูซื้อ ดินสอยี่สิบห้ากล่องนี่คือดินสอทั้งหมดยี่สิบห้ากล่องดินสอหนึ่งกล่องบรรจุ
สิบสองแท่ง
สิบสองแท่งหนึ่งกล่องนั้นมีทั้งหมดสิบสองแท่งอยู่ในนี้ อยากจะรู้อะไรเนี่ย จำนวนแท่ง ว่าทั้งหมดยี่สิบห้ากล่องเนี่ยมีทั้งหมดคืออ่านแค่นี้เธออาจจะต้องหาจำนวนแท่งนะ เธออาจจะต้องรู้นะ ถูกไหม
หก
เพราะว่ายี่สิบห้ากล่องกล่องละสิบสอง สิบสองนี่คือหนึ่งอะไร หนึ่งอะไรครับ
หนึ่งสิบหนึ่งสอง
รู้จักคำว่าโหลไหม
โลครับ
รู้จักไหม
สิบสองหนึ่งสิบสอง
นักเรียนรู้จักคำว่าโหลไหม
โหลคือโง่
โอ้ยไม่ใช่ไอ้โหลไม่ใช่อย่างนั้นหนึ่งโหล เบียร์หนึ่งโหล คือเบียร์กี่ขวด
สามสิบขวด
โอ้ย
เดือนหนึ่งโหลคือสิบสองขวด
สิบสองขวดเพราะฉะนั้นสิบสองแท่งคือสิบสองขวดนี่คือหนึ่งโหล
อ๋อสิบสองเบียร์ อ๋อ
ต้องรู้ต้องรู้อันนี้คือ
โหลนึงอะมีสิบสองอัน
เออสิบสองอันครึ่งโหลกี่อัน
ครึ่งโล
ครึ่งโหลไม่ใช่โหล
ครึ่ง
ครึ่งครึ่งครึ่งไหนครึ่งโหลครึ่งโหล
หกหก
หกนะครับเพราะฉะนั้น คำใหม่นะครับไอ้โหล คือเขาเขาว่าเธอนะไอ้โหลเนี่ยหมายถึงว่ากี่กี่อัน สิบสอง นะครับครึ่งโหลคือหก
ไอโลไอโล
นะครับไอ้โหลนี่ไม่ต้องไปสนใจว่าว่าไอ้โง่ไม่ใช่ครับไอ้สิบสอง สิบสองคน
ต่อ
ซื้อตรงนี้นำดินสอทั้งหมดไปแจก นักเรียนคนละสี่แท่ง
เหลืออีครับไม่พอแจกทำไมเอาไปใช้เองก็ได้
อ่าทำไงดี
หาคำตอบก่อน
ทำไงดีโอ้โหยากกว่าเนี้ย
ครูครับเปลี่ยนคำตอบ
มี ทำไงดีครับ
มี
นึกภาพออกไหมล่ะ ดินสอทั้งหมดหนึ่งกล่องตรงนี้มีทั้งหมด
สิบห้าสิบสอง
สิบสองแท่งถ้าแจกนักเรียน
ไป
คนละสี่แท่งในหนึ่งกล่องเนี่ยลองคิดง่ายๆกันเลยครับ หนึ่งกล่องเนี่ยจะแจกได้กี่คน
หนึ่งกล่องแจกได้
คิดตามหน่อย
ได้สองสามคนสามคน
ได้กี่คน
สาม
ในหนึ่งกล่องเนี่ย มีทั้งหมดสิบสองแท่ง
หนึ่งกล่องมีสิบสอง
เออสิบสองแท่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองแต่เราเอาไปแจกนักเรียนคนละสี่แท่งสี่แท่งเนี่ยหนึ่งคน
ครูเปลี่ยนใจทำไมอ่ะ
เนี่ย
สี่คนค่ะ
หนึ่งคนก็เป็นไง มันอาจจะมั่วๆไปหน่อยนะก็ได้สามคนหนึ่งกล่อง
สาม
ได้สามคน
ครูเปลี่ยนทันเปลี่ยนใจหน่อย
สามคนแต่มีทั้งหมดกี่กล่องเปลี่ยนใจทัน
โอ้ยเฮ้ยกล่อง
มีทั้งหมดกี่กล่อง
ตอบสองครับตอบสามครับตอบสองครับ
อ่ะเปลี่ยนใจเป็นสองกับสามพอพอให้เปลี่ยนใจ
สองสอง
ในในคนนี้ไง
น่าจะหนูอยู่สองแล้วหนูอยู่สองไง
อ่า จากจากตรงนี้นะอ่ามีอยู่สองไอ้ลังเลอยู่สองอันเนี้ย
สองสองคนเลย หนูหนูก็สอง
อ่าลงมาสองอ่าลังเล
หนูสองด้วย
มันหนึ่งไม่มีคนตอบนะ
หนูสอง
อ่าสองเมื่อกี้ใครจากไหนไปไหน
หนูสอง
จากไหนอ่ะ
จากสองจากสี่ใช่ไหม
จากสี่
จากสี่ไงจากสี่ไปสองเอาเพิ่มมาแล้วอ่ะ
ใครจะไปใครจะไป
ไปไปอีก
หนึ่งก็ไปนะ ไม่ไปแล้ว
อ้าวคิดยังไงครับคิดไง
เอ้ยหนูเปลี่ยนใจ ไม่ทันแล้ว
คิดยังไง
หนูหนูเปลี่ยนใจทันไหม ถ้าเกิดถ้าเปลี่ยนใจหนูเปลี่ยนใจ
เอาเปลี่ยนใจยังไงจะตอบข้อไหน
เอาสามดีกว่าไม่ค่อยมั่นใจ
อ่ะตอบสาม
เอาตอบสามครับ
เปลี่ยนไปสามอีกไง
ใช่
อ่าไปสาม
สี่สามด้วยครู
สาม
สามด้วยจากสองนะ
เฮ้ยคนตามเต็มเลยวะ
แล้วไงต่อ พอแล้วพอแล้วพอแล้วให้เปลี่ยนเท่านี้นะพอ
แม่แกงบอกไปยัง
เอาหนึ่งกล่องได้ทั้งหมดสามคนแล้วมีทั้งหมดกี่กล่องครับนักเรียน
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ากล่องมันก็จะมีตรงนี้เรียงกันยี่สิบห้ากล่องนะครับสองกล่องกี่คน
สองกับสาม
สองกล่องกี่คน
หก
หกคนหนึ่งกล่อง
สอง
สามคน สามกล่องกี่คน
หกเอ้ยไม่ใช่ เจ็ด
ฮะ
เก้า
อะไรครับ
เก้า
เก้าคน สี่กล่อง
สี่กอง
สี่กล่อง
สิบสอง
อ่าสิบสองบอกไปเท่านี้ก็ได้ครับประมาณเท่านี้งดถ้าห้ากล่องหกกล่องไปเรื่อยๆจนถึงยี่สิบห้ากล่อง อ้าวจะทำยังไง จะต้องมีตัวเลขตรงนี้เกิดขึ้นเป็นคำตอบ ดูก็ได้ครับหนึ่งกล่องได้สามคน สองกล่อง
หก
ได้หกคนสามกล่อง
เก้า
ได้เก้าคนสี่กล่องได้สิบสองคนมันทำอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันเหมือนเป็นไง
บวก
บวกสามไปเรื่อยๆหรือสังเกตจากตรงนี้ก็ได้ครับสามหนึ่ง สามสามสอง
หก
หกสามสามเก้าสามสี่
เก้า สิบสอง
สิบสองแสดงว่าสามตรงนี้ต้องคูณตรงนี้แล้วเกิดตรงนี้ นะครับการสังเกต ดูนะ นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเกิดจากคำตอบจะเกิดจากสามคูณยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นช่องนี้เป็นคำตอบคือสามคูณกับยี่สิบห้า
มากเลย
เป็นคำตอบครูเคยสอนแล้วว่าตัวเลขคูณกันต้องทำไง ตั้งยังไง
ตั้ง
ตั้งตัวเลขมากขึ้นก่อนแล้วคูณแบบนี้เอาเลขตรงนี้ไปเขียนตรงหลักแรกขีดเส้น
หนูก็ทำแบบนั้นนะครูไก่เพ
อ้าวแล้วไงต่อก็เลขตรงนี้ไปคูณดูนะครับครูกำลังสอนเรื่องการคูณนะดูนะครับนี่นะต้องรู้นี่นะ สำคัญนะเพราะนั้นครูบอกไปแล้วเธอจะต้องพอเจอปุ๊บ คูณให้ได้แบบเนี้ย สามห้า
สิบห้า
สิบห้า ใส่ไง
ใส่ห้าทบหนึ่ง
ใส่ห้าทดหนึ่งข้างบนข้างหน้านี่นะ
ก็เหลือ
สามไปหานี่แล้วสามไปหานี่ให้ครบ อ้าวสามสอง
สิบหก
สามสองสิบแปด
หกสามสองหก
สามสองหกทดหนึ่ง
เป็นเป็นเจ็ด
เป็นเจ็ดเรียบร้อย
เจ็ดสิบห้าเรียบร้อย
ตอบ